สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazyus เย
สวัสดีครับ Crazyus เย้วันนี้นะครับเรามีภารกิจพิเศษมากๆเลยนะที่จะพาทุกคนไปดูแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเป็นความโก๊ะความโป๊ะความงงๆของเราคือเรามาถึงที่นี่นะครับก็แบบคือต้องบอกงี้ตอนเช้า
้ มันรีบไปหมด
ที่เรามาที่นี่เนี่ยคือเป็นอารมณ์อึนนะฮะเพราะเมื่อคืนอย่างผมยังได้นอนหน่อยนึงนะประมาณ 3-4 ชั่วโมงแต่น้องวาวไม่ได้นอนเลยเพราะว่าต้องปั๊มนมให้น้องนาวานั่นเอง่นะครับแล้วก็วันนี้มาถึงที่นี่นะครับชูดดีสตูดิโอนะครับผมมาทำภารกิจพิเศษซึ่งมาถึงที่นี่
ไม่ได้นอนเลย ใช ภารกิจที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต
ถูกถึงมาถึงที่นี่ตั้งแต่8 โมงเช้านะครับแต่มาในสภาพเหมือนผีดิบอะใช่ไหมน้องวาวแบบเดินมา
เขาก็เดินขึ้นไปแต่งหน้าทำผมนะคะ
ก็เดินไป คือเราลืมว่า ต้องเปิดคลิปนี่หว่าต้องอะไรนี่หว่าเอาเป็นว่าที่ทุกคนเห็นหน้าเราเริ่มเต็มแล้วนะฮะผมแน่นแล้วกันเรียบร้อย
ตอนนี้ไปกันได้ครึ่งทางแล้ว
เราเป็นการมาครึ่งทางกับการแต่งหน้าแล้วผมเปลี่ยนชุดข้างบนแล้วนะฮะยังไม่ทันเปลี่ยนกางเกงเลยนะเราก็เลยตัดสินใจมาเปิดคลิปก่อนซึ่งวันนี้นะครับผมทุกคนวันนี้เราจะคือทุกคนต้องดูเลยนะคลิปนี้เนี่ยห้ามพลาดจริงๆใช่ไหมน้องวาว
ใช่นะคะเป็นคลิปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอลังการที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมน้องถึงสวยขนาดนี้
เอ้
เพราะวันนี้น้องก็สวยขนาดนี้เพื่อที่จะไปต่อสู้นะคะความสวยนี้กับพรีเซนเตอร์ตัวแม่คนแรกของเรานะคะของ
ย ใช่
Sakana Collagen X10 ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหมแต่วันนี้ไม่สู้แล้วนะคะหลังจากเห็นแม่ของเรานะคะเห็นพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยน้องออก็คือแบบยอมใจเอาวันนี้น้องยอมให้วันหนึ่ง
คอลลาเจน X10 ใช่ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าอย่างที่น้องวาวบอกไปเมื่อกี้นะเป็นภารกิจที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเพราะจะเป็นครั้งแรกสุดของผมกับน้องวาวที่จะได้ร่วมงานกับคุณชมพู่อารยา เอฮาเกตเย
ว้า
้
ว
ซึ่งทุกคนมันคือความตื่นเต้นเพราะว่าอะไรเราเริ่มต้นจากชีวิตติดลบนะครับเราไม่ใช่คนที่รวยตั้งแต่แรกเราเริ่มต้นจากชีวิตที่ไม่มีเหมือนกันแล้ววันนี้เราประสบความสำเร็จแต่ในวันที่เราไม่มีอ่ะซึ่งในวันนั้นเนี่ยเราสองคนนะครับผมคือในยุคนั้นยุคย้อนเวลากลับไปเป็นวันที่เรายังเด็กๆเรานั่งดูแม่ชมในทีวีเราก็นึกออกว่ามันคือความไกลตัวมันคือความแบบว่าใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าของเราแล้ววันนี้นะครับคือตามจีบแม่ชมหมายถึงเราสองคนจีบแม่ชมนะไม่ใช่ผมคนเดียวนะจีบมานานแสนนานนะครับเดี๋ยวพ่อน็อตมากระทืบนะฮะ
มานานแสนนาน <laughs>
จีบมานานแสนนานนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้เขานะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเราแล้วและวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศความตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้นนะครับว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศของการ photo shoot ถ่ายแบบวันแรกสุดของโปรเจกต์ Sakana Collagen X10 ของ Rose Gold X กับอารยา เอ ฮาร์เก็ต โอ้โห จะเป็นยังไงไปดูกันครับผม สวยสุดยอดไปเลยครับเรียกได้ว่าเรารวมมือหนึ่งของประเทศไทยมาไว้ที่นี่แล้วนะครับตอนนี้แบบว่าขนลุกมากกับ ผลงานที่เกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นความตื่นเต้นมากๆเลยสุดยอดมากๆเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่พี่ชมพู่ก็อย่างที่บอกว่าเรารวมมือหนึ่งในทุกด้านมาที่นี่ คือของประเทศไทยอันดับหนึ่งนะฮะมารวมในงานนี้งานเดียวรุมงานนี้งานเดียว เห็นแล้วขนลุกคือตอนนี้อยู่ในระหว่างที่เราอยู่ใน production อ่ะเราจะแบบ เขาเรียกว่าไงใจสั่นตลอดเวลาแล้วก็ตื่นเต้นตลอดเวลาหลายคนน่าจะเข้าใจถ้าเกิดมาเป็นผมอะมาเป็นคนที่แบบได้ทำงานกับพี่ชมพู่
แม่ก็คือแม่ เรียกได้ว่าวันนี้ยอมแม่คนเดียวเลย ตะลึง
สวยมาก
สวยสวยแบบอยากลงทุกรูปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ลุคแรกมี900กว่ารูปใช่ป่ะ
จะลงวันละรูป
อยากลงวันละรูป1ปียังไม่หมด3ปียังหมดพอดี
<laughs> ทำงานต่อทำงานต่อทำงาน
โอเค
วันนี้นะคะการถ่ายทำก็ราบรื่นมากค่ะชิลทุกอย่างเลยค่ะเป็นแบรนด์ที่ CEO เรียกว่าอายุน้อยที่สุดตั้งแต่เคยร่วมงานมาค่ะเด็กๆสมัยนี้เก่งมากนะคะแล้วก็ตอนที่มีโอกาสได้พูดคุยกันครั้งแรกก็เห็นถึงความตั้งใจนะคะแล้วก็เห็นถึงเรียกว่าแบบเป็นพลังอะของเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เก่งๆกันเยอะค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยได้ทานคอลลาเจนด้วยนะคะแต่ว่าด้วยอายุ <laughs> ด้วยวัยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มแบบว่าเริ่มหาตัวช่วยเรื่องอะไรเงี้ยมากขึ้นนอกเหนือไปจากการพยายามดูแลแบบว่าทุกอย่างเท่าที่ทำได้ทั้งเรื่องอาหารการกินเรื่องการทาครีมหรือว่าเรื่องอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็เริ่มคิดถึงเรื่องตัวช่วยหรือว่าสารอาหารบางอย่างอะไรเงี้ยที่จะช่วยเราในเรื่องของผิวพรรณหรือว่าเรื่องของการชะลอวัยอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างคุณยายคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะเขาก็ทานเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มหันมาเปิดใจให้กับคอลลาเจนมากขึ้นรู้สึกว่าผิวพรรณมันดูแบบมีน้ำมีนวลขึ้นนะแล้วก็ดูลื่นดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็ผมยาวเร็วเล็บยาวเร็วแล้วปกติจะเป็นคนที่แบบว่าเล็บแบบฉีกง่ายมากอะเล็บแห้งอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็รู้สึกว่าสุขภาพเล็บก็ดีขึ้นได้มากกว่าที่คิดมากกว่าแค่เรื่องของผิวพรรณสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะลองทาน Sakana คอลลาเจนนะคะก็สามารถติดต่อได้นะคะที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะ Sakana Collagen X10 ถ้าไม่ดีจริงชมไม่เลือกหรอกค่ะ
เย
เย้
กลับบ้าน้แล้ว เป็นการถ่ายทำตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น
6 โมงเย็นวันนี้เป็นวันที่แบบต้องบอกได้เลยว่าเป็นวันที่สุดๆจริงๆคือทุกอย่างผ่านไปเร็วมากเอาปรากฏว่าตอนเช้าเรายังตื่นเต้นกันอยู่เลยพอตอนนี้ปรากฏว่าทุกอย่างมันจบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องแบบคือตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งวันที่เราได้อยู่กับแม่ชมแล้วก็ถ่ายแบบด้วยกันเนี่ยนะครับคือเป็นวันที่แบบดีที่สุดในชีวิตจริงๆใช่
แม่ชมคือระดับ global อะ แล้วบวกกับว่าเหตุผลที่แม่ชมอะรับ Sakana คอลลาเจนของเราก็ด้วยความ global ของสินค้าเราที่เป็นของต่างประเทศซึ่ง
ครับ
Sakana คอลลาเจนของเราก็คือผลิตที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะแม่ชมก็เลยชอบในจุดนี้แล้วนี่ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งในชีวิตของเราที่ทำให้สิ่งที่เราทำอยู่ก้าวไปสู่ระดับ global มากขึ้น
พอทุกคนก็รู้อยู่ดีอยู่แล้วว่าพรีเซนเตอร์ที่แม่ชมจะรับเนี่ยก็จะต้องเป็นระดับโลกเท่านั้นแต่ในแบรนด์ของเราที่เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับได้เพียงแค่2 ปีเท่านั้นเนี่ยแน่นอนว่าแม่ชมไม่เคยรับเป็นพรีเซนเตอร์ของคอลลาเจนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่อินเขาก็จะไม่รับนะครับและ2คือนะวันนี้แม่ชมไม่เคยรับเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ออนไลน์และสโลแกนที่สุดท้ายที่แม่ชมพูดเมื่อกี้ดีมากถ้าไม่ดีจริงชมไม่เลือก
2 ปี
Sakana คอลลาเจน X10 ถ้าไม่ดีจริงชมไม่เลือกหรอกค่ะ
โอ้โหดีมากๆโหดีมากๆจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะทุกคนอยากจะบอกว่าคลิปนี้ผมอยากจะฝากนะครับโปรเจกต์ Sakana First Presenter และ Sakana Collagen X10 นะครับคอลลาเจนน้องปลาที่ Made in Japan ใช่หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือวันนี้ใครอยากมาร่วมเส้นทางความยิ่งใหญ่นี้ไปด้วยกันนะครับสมัครตัวแทนได้เลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดในวงการในรอบ10ปีและจะไม่มีใครใหญ่ขนาดนี้แต่ที่สำคัญที่สุดนะฮะสินค้าจะมีจำนวนจำกัดนั่นแปลว่าสินค้าจะไม่ล้นตลาดมีคุณค่าและอยู่มั่นคงระยะยาวนะฮะเพราะฉะนั้น
อย่าลืมไปซื้อ คือแค่ไม่มีพรีเซนเตอร์ที่ผ่านมาขายตัวมันเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าดังเป็นพลุแตกแต่ตอนนี้มีพรีเซนเตอร์จะขนาดไหนเพราะฉะนั้นรีบไปตามด่วนนะคะก่อนที่จะหมดและอดเป็นเจ้าของ
มาเร็วมาช้าไม่สำคัญสำคัญที่
มีของหรือเปล่า
มีของไหมมีของขายไหมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้ปังแน่นอนวันนี้ใครที่อยากจะร่วมลุยไปกับ Rose Gold นะครับ สมัครตัวแทนเข้ามาได้เลย
ใช่นะคะ แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนได้มาเปิดโลกทัศน์ใหม่
อืม
ไปกับพวกเรานะคะ และคลิปหน้าเราจะพาไปไหน เราจะพาไปทำอะไร2เด็กท่องโลกต่อให้ไม่ได้ไปต่างประเทศ แต่ก็จะพาทุกคนไปเปิดโลกใหม่อยู่ดี
ไปท่อง
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ
ใช่
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดรัก กด love ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย